ครับวันนี้ก็ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่องชีวิตในโลกกว้างครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ปั๊มปตทตรงแถว ก่อนจะถึงหนองแคนะครับ ปั๊มนี้พอประจำครับกำลังเดินทางกลับบ้านครับ กลับบ้านที่ไรก็ต้องมาจอดแวะซื้อของนี่ครับเพราะผม เดี๋ยวเราไปซื้อถั่วดินข้างในกันครับ เวลาไปกับรถจะได้ไม่ง่วงครับ เมื่อกี้จะเดินไปแล้ว ลืมยึดแมสครับ ทุกคือทุกวันนี้คือแมสคือขาดไม่ได้เลยนะครับ ไปไหนก็ต้องมีครับ อืม ที่นี่ก็ทำห้องน้ำใหม่นะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ของฝากเยอะแยะ มีสามสิบห้ากับหกสิบ เอาถุงเล็กก็พอแล้ว โอ้โหอมยิ้ม มีน้ำฝรั่ง อยู่ไหนวะ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ถั่วลิสงแก้ง่วงจิบแก้ง่วง เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าครับ ห้องน้ำที่เคยเข้าเขากำลังปรับปรุงครับไปเข้าห้องน้ำ ที่ใหม่ นี่มี เค เอฟ ซี มี อเมซอนคาเฟ่คาเฟ่อเมซอนครับ นี่ที่ทานข้าวตอนกลางวันนะครับ ขายข้าวตอนกลางวัน นี่ปั๊มปตท ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ ปั๊ม พี ที นะครับ พี ที ปากช่อง ที่จอดปั๊มนี้ก็คือว่า เพราะว่าร้านขายมันเป็น ร้านแม็กมาร์ทนะครับ แม็กมาร์ทแล้วก็ ในแม็กมาร์ทครับมันจะมีของ หนึ่งแถมหนึ่งครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วมันก็ได้เยอะครับแล้วก็คุณภาพก็ พอดีพอกินอยู่ครับ พอพอใช้ได้อยู่ครับ เป็นเป็นหนึ่งแถมหนึ่งครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแม็กมาร์ทนะครับ ปกติผมจะ ชอบซื้อปลาเส้นครับปลาเส้นที่หนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งครับประมาณห่อละสี่สิบ แล้วเราเราไปดูข้างในครับข้างในเขาคงไม่ให้ถ่ายครับ เราจะ อยากซื้อแล้วแล้วเราจะออกมาให้ดูครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาอยู่ สี่ทุ่มแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอีกสองชั่วโมงจะถึงโคราชหรือเปล่านะครับ นะครับเราเข้าไปดูในพีทีกัน หาอะไรกินกัน ตอนนี้พี่สาวก็ได้ซื้อมานะครับ เป็นปลาเส้นทาโร่ครับ สองถุง ถุงละสี่สิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เราเดินจะเดินเข้าห้องน้ำนะครับ กำลังใจ ห้องน้ำที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกัน เป็นห้องน้ำชาย มีห้องน้ำหญิง เดี๋ยวขออนุญาตทำธุระเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง จังหวัดยโสธรแล้วนะครับอยู่ในปั๊มปตทครับ นี่ก็เงียบมากเลยครับ เพราะว่านี่เป็นเวลา ตีสามจะตีสี่แล้วครับ ออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งครับ ยังง่วงนอนเลยแวะล้างหน้าล้างตาครับ เหลืออีกประมาณหกสิบกิโลครับถึงบ้าน เดี๋ยวไปจอดอีกที่หนึ่งให้ชมครับ